ฝนตกตกนะครับ ฝนตกไม่เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับที่นี่นะครับ เพราะว่าเรามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ของวิสาหกิจเรานะครับ เนี่ยฝนตกเราก็มาบดปุ๋ยได้นะครับ สร้างอาชีพนะครับ สร้างอาชีพเสริมให้เป็นอาชีพหลักนะครับ เช้านี้เราก็เปิดเครื่องกันแต่เช้าเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับที่นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยมือเราด้วยพลังของเรานะครับ สั่งกันมาเยอะๆนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับฝนตกฟ้าร้องยังไงเราก็มีที่ร่มสำหรับแปรรูป ปุ๋ยโบคาชิกันนะครับ วันนี้เราทำสูตรอะไรนะ สูตร วันนี้เราทำสูตรโบกาชินะครับ วันนี้เราทำโบกาชิกันนะครับออเดอร์มารออยู่แล้วนะครับ ประมาณ30ออเดอร์นะครับก็เลยต้องทำ